นี่คือคำตอบของราษฎรอำเภอสัพพยา ซึ่งมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านทั้งพื้นที่เกษตรกรของอำเภอและพื้นที่ใกล้เคียง
เขตชลประทานเขื่อนเจ้าพระยาครับ
ทำให้รายได้จากข้าว ส้มโอ แตงโม และพืชสวนเป็นผลผลิตหลักของพวกเขา
แต่แรกก็ไม่เชื่อไม่เก็บไปอยู่ธรรมดาอยู่ชั้นล่างอะนะพอน้ำท่วมก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย
แม้ทุกปีจะมีน้ำท่วมใหญ่หรือผืนดินจะแล้งเพียงใด แต่ผู้ปลูกก็ยังปรับตัวได้ในทุกฤดูกาล
ปีนึงทำได้สามถึงสี่หนใช่ไหมล่ะข้าวในพวกราชการบอกเขาหยุดข้าว เพราะว่าข้าวจะเสียอีก
วิถีชุมชนที่มีภูมิปัญญาและสัญญาณในการระวังภัยที่สะสมกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า เมื่อรวมกับความรู้ตามแนวทางที่หน่วยงานส่งเสริมในวิทยาการแผนใหม่ๆทำให้คนลุ่มน้ำนี้ฟื้นตัวได้เร็วในทุกฤดูกาลเช่นกัน
กรมทรัพยากรน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปแก้ไขปัญหา เรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้นรวมถึงปัญหาเรื่องของน้ำแล้งด้วยนะครับส่วนของกรมทรัพยากรน้ำเราดูในเรื่องของที่นอกเหนือจากเขตชลประทานแต่เป็นส่วนที่เติมเต็มในส่วนของพี่น้องประชาชนที่อยู่นอกเขตนะครับ
ทุกๆวันเมื่อมีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น แต่ในทางกลับกันทรัพยากรธรรมชาติโดยรวมยังมีอยู่เช่นเดิม การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าเท่านั้นที่จะช่วยให้การปรับความสมดุลอยู่ได้อย่างยั่งยืน ราษฎร์ร่วมรัฐร่วมมือกันจัดการน้ำอย่างรู้คุณค่า กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม